หลวงพระบาง เมืองมรดกโลก เมืองงามอารามรุ่ง เมืองนุ่งผ้าไหม เมืองขวัญใจนักท่องเที่ยว เมืองเกี้ยวคำหวาน ตำนานขับทุ่ม ม่วนใจแท้โอ หลวงพระบาง ครับ นักท่องเที่ยวทุกคนที่มีโอกาสมาเที่ยวหลวงพระบางนะครับ ซึ่งเมืองหลวงพระบางแล้วนะครับ ถือเป็นเมืองมรดกโลก ที่ทางองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นเมืองมรดกโลก ใครที่มาเที่ยวเมืองหลวงพระบางแล้ว ผมเองก็มีความเชื่อมั่นว่าทุกๆท่านก็คงจะกลับมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งที่เมืองแห่งนี้ สำหรับผมเองก็เป็นนักเดินทางที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวในสไตล์แบ็คแพ็ค แล้วก็มาหลวงพระบางหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน เหตุผลที่สำคัญก็เพราะหลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นหลวงพระบาง เพราะเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ มีความสวยงาม การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม การรักษาฮีตฮอยที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีงาม หากเรามาหลวงพระบางแล้ว สิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนมาปฏิบัติกัน ก็คือในยามเช้า ก็จะเริ่มกันตั้งแต่การไปตักบาตรข้าวเหนียวกันในยามเช้าครับ ซึ่งในทุกๆเช้าก็จะมีพระมารับบิณฑบาตตั้งแต่หน้าวัดเชียงทอง ผ่านวัดศรีบุญเรือง ผ่านวัดแสน แล้วก็ไปตามถนนสายหลักนะครับ ถนนศรีสว่างวงศ์ ซึ่งในทุกๆเช้าก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มารอกันใส่บาตรตั้งแต่หกโมงเช้ากันเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ เป็นความดีงาม เป็นความงดงามในยามเช้าของเมืองหลวงพระบางนะครับ จากนั้นหลังจากที่เราใส่บาตรมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินเที่ยวชมตลาดเช้า ตลาดเช้าเมืองหลวงพระบางนะครับ ถือเป็นตลาดที่มีชีวิตชีวา มีอาหารการกินมากมาย มีของฝากของซื้อของขาย ตลาดที่นี่ถือว่าเป็นตลาดที่มีชีวิตนะครับ ที่เราจะได้มาสัมผัสชีวิตของผู้คน ได้เห็นวิถีชีวิต ได้เห็นการกินการอยู่การซื้อการขายของพี่น้องชาวหลวงพระบางนะครับ ซึ่งที่ตลาดเช้าแห่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะซื้อสิ่งของต่างๆมากมาย ได้มาเห็นชีวิตผู้คนนะครับ ที่เข้ามาค้าขายในตลาดยามเช้าที่หลวงพระบางนะครับ ใครที่มาหลวงพระบางแล้วนะครับ ก็อย่าพลาดในการที่จะต้องมาเดิน ตลาดในยามเช้านะครับ ในยามสายนะครับ เราก็จะพากันไปกราบขอพรไหว้พระ โดยเฉพาะที่วัดเชียงทองนะครับ ถือว่าเป็นมรดกชิ้นเอก เป็นสิ่งที่มีมูลค่า ซึ่งมีความงดงามของศิลปกรรมล้านช้างนะครับ ที่มีความงดงามอ่อนช้อยนะครับ ใครที่มาแล้วก็แน่นอนครับ ก็ต้องมากราบพระขอพรที่วัดเชียงทองนะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาหลวงพระบางก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวที่วัดเชียงทอง โดยเฉพาะนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ หากใครไม่พลาดแล้วนะครับ ก็อย่าถือโอกาสมาร่วมงานสรงน้ำพระบางนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงสงกรานต์นะครับ สรงน้ำพระบางเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสรงน้ำพระม่านนะครับ ที่วัดเชียงทองนะครับ และที่สำคัญนะครับ อีกเทศกาลหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ควรพลาดเลยที่จะมาหลวงพระบางกัน นั่นก็คือเทศกาลบุญไหลเรือไฟนะครับ ในงานออกพรรษา ซึ่งในงานดังกล่าวนะครับ ก็จะมีการตกแต่งเมืองด้วยแสงเทียนอันงดงาม ชมขบวนแห่นะครับ ที่หลากหลายนะครับ ขบวนแห่ต่างๆ ก็จะประดับประดาไปด้วยแสงเทียนนะครับ ก็จะมีการแห่ขบวนเรือไฟนะครับ ตั้งแต่สี่แยกตลาดมืดนะครับ ขึ้นมาจนถึงวัดเชียงทอง และก็นำไปลอยน้ำโขงที่บริเวณหน้าวัดเชียงทองครับ สิ่งที่กล่าวมาก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ในกิจกรรมการท่องเที่ยวในเมืองหลวงพระบางนะครับ นอกจากนี้เมืองหลวงพระบางแล้วนะครับ ยังมีที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใครที่มาหลวงพระบางแล้วนะครับ คิดว่าท่านต้องกลับมาอีกครั้ง เพราะที่นี่เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ เมืองที่มีมนต์ขลังนะครับ นอกจากนี้ใครที่ชอบชิลๆนะครับ อยากจะจิบกาแฟ ก็ยังมีร้านที่มีความงดงามนะมีความคลาสสิกนะครับ ท่านสามารถที่จะไปจิบกาแฟหลายๆร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟโจมานะครับ ที่เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ หรือจะไปที่ร้านสีหนุกนะครับ ซึ่งอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ หรือจะไปร้านกาแฟอเมซอนนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านกาแฟ สายเลือดไทยนะครับที่มาตั้งตรงสี่แยกตลาดมืด นะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะ การ เที่ยวชมสินค้าในเวลากลางคืนก็คือตลาดมืด ครับ ที่กล่าวมานั้นก็เป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับของเมืองมรดกโลกหลวงพระบางนะครับ หากใครที่มีโอกาสแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวชม ที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเที่ยวเมืองมรดกโลกหลวงพระบางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง baanfai channel ครับขอบคุณมากครับ